อาจารย์ครับเมื่อไหร่จะสอนเป่าขลุ่ยฟีฟี่ครับอ่าวันนี้ว่างก็เลยมาจัดเลย ขลุ่ยฟีฟี่นะครับหรือว่าเขาเรียกว่า fife นะมันเป็นลักษณะนี้มันมีสองท่อนนะ ทีนี้ เริ่มแรกก่อนเลยนะแล้วครับเราก็ถอดเอ่อ หัวมันคือ head joint นะ เอามาลองเป่าตรงนี้ดูก่อน ตรงนี้ head joint นะครับเวลาสังเกตดูดีๆมันจะมีเขาเรียกว่า wing lip นะครับ wing lip ที่มันอยู่ตรง lip plate ตรงแถวนี้มันจะเป็นรอยเว้าๆเข้ามานะครับ ง่ายๆเราก็เอา ปากของเราเนี่ย ไปทาบไว้ตรง lip hole หรือว่ารูของปากเป่าตรงนี้ อยู่แค่หนึ่งในสามนะครับหนึ่งในสามจากข้างในเนาะอย่างเงี้ย แล้วก็ลองเป่าอย่างนี้ดู นะครับเห็นไหมเงี้ย สังเกตดีๆว่าริมฝีปากล่างของผม จะอยู่แค่หนึ่งในสามเท่านั้น และให้มันอยู่ตรงกลางเพราะฉะนั้น ไอ้ตรงที่มัน เว้าๆเนี่ยตรงลิปวิงตรงเนี้ย มันก็จะแบบกระชับกับตรงรูปปากข้างล่างของเรา แค่นี้เองนะอันนี้อันนี้พยายามเป่า ให้ได้ ยาวที่สุดเท่าที่จะยาวได้แล้วก็ ให้เสียงมันไม่มีลมถ้าอย่างนี้ไม่ถูกอย่างนี้ ดังฟูดฟาดฟูดฟาดอย่างเงี้ยไม่ไม่ได้ต้องต้องให้มัน
The Buffet
มันเป็นแบบ นะครับให้เสียงมันแข็งแรงเนาะอันนี้ขั้นแรกก่อนเลยอันอันดับที่สองคือถ้าพอเป่าตรงนี้ได้แล้ว เราก็ประกอบนะครับตรงนี้ ลำตัวมันหรือว่า body joint เข้าไปนะ โดยให้ ตรงที่มันมีรูเป็นนิ้วแบบเยอะๆเนี่ย มันตรงกับตรงนี้นะครับเห็นไหม เห็นไหมมันจะตรงกันตรงนี้ ตรงกัน เพราะฉะนั้นเวลาเราเป่านะ ง่ายๆเลยนะครับ นิ้วชี้ มือซ้ายจะอยู่ตรงปุ่ม แรก
นี่คืออะไร
นะครับนิ้วโป้ง มันมีอันเดียวอยู่แล้วรูข้างล่างเนี่ยก็ไว้ตรงนี้ นิ้วกลางตรงนี้ นิ้วนางซ้ายแล้วก็นิ้วขวา ชี้ขวานี่กลางขวา นางขวาแล้วก็ นิ้วก้อยอันนี้อันนี้อันนี้คือเป็นลักษณะการจับฟีฟี่ที่ถูกต้องแต่ทีนี้ ก่อนอื่นนะครับคือ เอ่อเราใช้แค่ ตรง นิ้วชี้ซ้ายนะครับกดตรงนี้แล้วก็นิ้วโป้งขวาอย่างนี้ แล้วเราก็ลองถือไว้มือเดียว นะไว้แบบนี้อันนี้คือการลักษณะการจับที่ถูกต้องเพราะนั้น ตรงส่วนของข้อนิ้วมือซ้ายเราตรงนี้เนี่ย มันจะเป็นตัวแบบ ตัวเขาเรียกว่าแบกน้ำหนักของฟีฟี่เอาไว้เนี่ย เพื่อที่เวลาเราเล่นโน้ตไล่เร็วๆเนี่ยครับมันจะ นิ้วมันจะเคลื่อนที่ได้อย่างอิสระ อ่าทีนี้สอนตัวแรกก่อนคือตัวโดนะตัวโดก็คือกดนิ้วชี้ซ้ายตัวเดียว แล้วก็นิ้ว ก้อยมือขวาไว้ตรงนี้แล้วก็เป่า อันนี้เป็นโดใช่ไหม ทีนี้ต่อไปตัวทีก็นิ้วโป้ง ต่อไปตัวลาก็กดนิ้วนางเอ้ยไม่ใช่นิ้วกลาง ซอนก็นิ้วนาง ฟา มี เล พอเลนี่ตัวนิ้ว นิ้วก้อยมือขวาต้องเปิดนะครับ แล้วก็โด ประมาณนี้อย่าลืมนะเอาใหม่ตรงนี้โดข้างล่าง พอเลก็ พอมี มีเนี่ยนิ้วเอ่อก้อยมือขวาต้องกลับมากดที่นี่นะครับ อันนี้ฟา ซอน ลาซี อ่าประมาณนี้อันนี้คือสเกล C major ลองไปฝึกกันดูนะอันนี้ขั้นขั้นแรกนะครับได้ไม่ได้ยังไงก็คอมเมนต์มาข้างล่างคลิปนะแล้วคลิปถัดๆไปเดี๋ยวผมว่างแล้วผมจะรีบทำให้เลยวันนี้ขอลาไปก่อนธุระเยอะบ๊ายบาย